นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
วันนี้ ครูไม่สอน เดี๋ยวก่อนลูกครูหมายถึงครูเนี่ยครูเป็นสีเนี่ยไม่สอนแต่จะมีคนมาสอนแทน วันนี้มีครูใหม่มา ตั้งใจนะลูกเพราะว่าเท่าที่ครูรู้มาเนี่ย เนียบมาก โหดแล้วก็เจ้าระเบียบ ตั้งใจนะลูกนะตั้งใจ
ครับตั้งใจครับ
อย่าทำให้ครูผิดหวังขอเรียนเชิญครูดอนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
นี่คือครูดอน จะมาสอนระเบียบในวันนี้
เฮ้ยสอนระเบียบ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  สอนระเบียบอุ้ยดูเดิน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  ดูเดิน ย่องย่อง นอนย่องด้วยนอนโอ้ระเบียบจัดเลย
ไปนั่งเงี้ย นั่งตัวตรงผมจะเริ่มสอนแล้ว
นี่เหรอ
คุยอะไรกัน ครูกำลังพูดอยู่ ห้ามพูดห้ามคุย
ครับ
ครูคะ
ครับ
เพนสีว่ามันบรรยากาศตึงเครียดไปหน่อยอะค่ะอยากให้แบบสนุกสนานหน่อยอะค่ะ <laughs> ฝากหน่อยนะคะ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเพนสีไปทำธุระ
ได้ครับ เอาละทุกคน นั่งตามสบายได้ ทุกคนเหมือนสบายเกินแต่ว่าเธอกำลังเหยียดครูหรือเปล่า
ขอโทษครับ
สบายเกินไป
ขอโทษครับครูดอนครับ
ขอโทษครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทุกคน มาเรียนร้องเพลงดีกว่า
เฮ้ย
นะ
ดีดีดีเลยถนัด
ขอตัวแทนสักคนดิ
ผมครับผม
มา
ไปจะเป็นไป สู้จะเป็น สู้
เพลงนี้จะขึ้นตัวเดียวโอยโอ้ยหัวใจผมเดาะ เดาะเดาะบอลตอนก็คือเป็นคำพ้องเสียง
อ๋อต้องเดาะเดาะก็คืองี้
เดาะเหมือนกันลองดูกันนี่พอนะอ่ะพร้อมโอ้ย
ครับ
หัวใจผมเดาะ เร็วๆนะ1 2 3ยังจะไม่โอย โอ้ยหัวใจผมเดาะเอ้าโอ้ยหัวใจโอ้ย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 
โอ้ย ขอโทษครับครู
โอ้ยผมเป็นเบาหวาน
โอ้ คนละเพลงครับครู
ได้ลองดิลองดิ
ครับ
ลอง
ยื
เออ โอ้ยโอ้ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้ยก่อนโอ้ย
จะตีกล้องเหรอเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวดโอ้ยครับครู
โอ้ย ช้าๆก่อน
ครับ
โอ้ยหัวใจผม
ดอก
ยกเบายกเบา
เฮ้ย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 
โอ้ยหัวใจผมดอก
โอ้ยหัวใจผมดอก โอ้ยหัวใจผมดอก
เมื่อกี้สอนอะไรคะเนี่ย
เป็นการสอนสมาธิให้เต้น รีวิวเพลงนะครับผม
นักเรียน1 ชั่วโมงที่ผ่านมา ได้อะไรลูก
ผมอยากเห็นแล้วครับผม
ขอดูหน่อยสิ
พวกเรา3 4โอ้ยหัวใจผมดอก โอ้ยหัวใจผมดอก โอ้ยหัวใจผม
พ่อ ครูคะฉันว่ามัน
แต่ถ้ามันยังไม่ถึงขั้นสนุกแล้วก็ ผมว่า
อุ้ยอะไร
ผมเตรียมพร้อมเลยนะฮะ ทุกอย่างทั้งแป้งทั้ง นี่ฮะ
โอ้ย ครูคะ
มีเสียงแต่ไม่เจ็บ
อุ้ยจริงเหรอครับครู
จริง
ไหนนิกกี้ลอง นิกกี้ไปดิ
ลองเลย ลองดู
นิกกี้ นิกกี้ โอ้ย
ไม่เป็นไรคือ ไม่ได้ความผิดของนิกกี้หรอกผมห้ามไม่ทัน ผมก็คิดว่านิกกี้จะเอาไปลองกับเพื่อนๆคิดไม่ถึงว่านิกกี้จะลองกับผม
ขอโทษครับครู
ไม่เป็นไร ผมไม่ถือนะ
คือจะไปเราไปเป็นตลกเหรอคะหรือว่าไปเป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อไม่นะครับผมนี่เป็นการเขาเรียกสูตรการเรียนขั้นแรกเรียกรอยยิ้มจากเด็กๆครับ
ครับผมละลายพฤติกรรมครับครู เอาพร้อมกันเอาโอ้ยหัวใจผมดอก โอ้ยหัวใจผมดอก